Blow my mind ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะระเบิด
เพลงนี้ค่ะได้ฟังครั้งแรก direction ท่าเต้นน่ะ ต้อง mass มีท่อนที่ง่ายและจำมีความน่ารักให้เข้ากับท่อนบางท่อนที่มันน่ารักแล้วก็ได้โชว์ความสามารถในความเก่งซึ่งมันก็เป็นวิธีการออกแบบที่มีความผสมผสานความลงตัวให้เข้ากับเพลงและเข้ากับตัวน้องทางทีม Harlem Shake ก็เลยคุยกันแล้วก็ได้เลือกหรือว่าดีไซน์ท่าเต้นที่เหมือนที่ทุกคนได้เห็นว่ามีความหลากหลายยังยิ้มตามได้เวลาที่เห็นในบางท่อนและยังรู้สึกว่าโอ้แข็งแรงโอ้ว้าวในบางอัน
แอนแอนยาวก้าแอนเธอดูเธอจะแอนหัวใจจะล่าเบิร์นปุ่มปุ่มอันนี้คำว่าก่อนหัว
ความรู้สึกแรกหลังจากได้รับท่าเต้นใช่ไหมคะหนูแบบ เฮ้ยนี่ท่าเราโคตรเท่อะพี่คือหนูว้าวตั้งแต่แบบเห็นท่าเต้นครั้งแรกแล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ยก็แอบกังวลนิดนึงว่าจะทำได้ไหมแต่ว่า ต้องทำได้ค่ะ
ลาย อันนี้เหมือนอ่อยๆแต่ว่าละลายไฮ ย่อขาจะช่วยลายไฮปัดเสื้อปัดเสื้อลายไฮ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แย่แล้วไม่ทันแล้วอันเนี้ยลองปล่อยจากความเกร็งหัวแทบ อ่าไม่เหมือนกันนะลาเบิด
ก็ครั้งแรกหนูก็เห็นจาก demo ค่ะเป็นวิดีโอที่ครูเต้นค่ะ ก็รู้สึกชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะแล้วพอได้มาต่อท่าจริงๆก็ ชอบไปอีกค่ะเพราะว่ามันดูแบบ ท่ามันดีกว่าที่คิดด้วยค่ะ
แล้วพอออกมาเป็นแบบแนวฮิปฮอปหนูคิดว่าแบบ หนูจึ้งค่ะหนูตกใจมากโหมันเป็นแบบแนวนี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
หนูชอบมากแบบมันไม่เคยมีใครทำมาก่อนใน T-pop รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่
เป็นแนวนี้รู้สึกว่าเอ้ยเข้าแนวเราเพราะเราชอบแนวนี้หนูรู้สึกว่าการที่เต้นแนวฮิปฮอปเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยมันแบบค่อนข้างขัดนิดนึงเพราะว่าเหมือนเรายังแบบไม่ได้รู้เรื่องเต้นขนาดนั้นแบบว่าการจัดระเบียบร่างกายให้แบบดูสวยงามเวลาเต้นมันยังแบบไม่ได้ขนาดนั้นก็เลยยาก
ใช่ทางเลยมันคือตัวหนูแน่ๆแบบโคตรเท่อะไรเงี้ยชอบมาก
หนึ่งสองสามไม่ หนึ่งสองสาม ใจเธอจะหายมาไหม feeling อาการอาการไปเรื่อยๆไปเรื่อยสิย่อฉันเอาย่ออีกใคร พี เอ ได้จะดีมาก
ท่าที่รู้สึกว่ายากที่สุดคือท่อนฮุกค่ะ Blow My Mind ค่ะเพราะว่ามันต้องทำให้รู้สึกว่า relax ค่ะแต่ก็ยังมีความเท่อยู่แล้วก็แบบรู้สึกยากค่ะ
ของจริงต้องทำออกมาแล้วแบบมันมีความ control แต่ยัง release อยู่อะค่ะแต่ว่ามันอาจจะดูเหมือนปล่อยแต่มันก็ยังแบบสามารถดูดีได้อะค่ะ
ถ้าเราทำไม่ถูกมันก็จะดูแบบ เก่งไปหมดเลยอะไรอย่างงี้ทีนี้พอต้องเก็บลายด้วยกันค่ะมันแบบการที่จะให้คล้ายๆกันได้อะไรเงี้ยค่อนข้าง
ยาก
ยากเพราะต้องแบบเข้าใจกล้ามเนื้อจุดตรงกัน
อืม
Blah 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 blah.
Blow my mind, my hips, my head, but I just wanna say don't break my heart. เธอน่ะอันตรายและฉันรับรู้ได้ด้วย sense แต่ดันเอาใจลงไปเล่นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วซึ่งงั้นน่ะ
ชอบเต้นฮิปฮอปค่ะ แต่ว่าพอได้มารู้จริงๆอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันยากกว่าที่คิด
ดูผิวเผินนะคะ หนูคิดว่ามันดูง่ายนะคะ แต่พอเวลาเต้นจริงแล้วแบบโอ้โห รายละเอียดมันเยอะมากค่ะ แล้วก็แบบมันก็ยากพอสมควรเลยค่ะ
คือมันไม่เหมือนกับที่หนูคิดไว้อะสำหรับหนูปัญหาที่หนูเจอคือท่อนเบรกแดนค่ะ เหมือนว่ามันแบบด้วยรองเท้าที่สูงเงี้ย แล้วแบบหนูก็ต้องมีท่าที่ลงไปกับพื้นใช่ไหมคะ มันก็เลยแบบยาก
พอเจอปัญหาอะไรกับการเต้นฮิปฮอปไหมมีค่ะปอรู้สึกว่าปอยังเต้นไม่ค่อยแข็งแรงค่ะพอให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยังรู้สึกว่ายังบางท่ายังต้องไปเคลียร์กันค่ะ
ต้องได้อีกต้องเพิ่มอีกเยอะมากเรื่องตา เมื่อวานตามีประกายวันนี้ตาไม่ดูง่วงจริงๆหนูไม่ใช่คนตาอย่างเงี้ยแต่เวลาคนมองแอนตาเป็นยังไง
คือหนูมีปัญหาแบบชอบหลีตาแต่หลีตาแล้วแบบครูดูแล้วมันไม่รู้สึกค่ะ ใช่แล้วก็เพิ่งรู้ตัวเมื่อกี้นี้เลยก็จะพยายามแก้แต่ว่าคือหนูแบบ ไม่รู้เลยว่าตัวเองติดทำแบบนั้น เป็นอะไรที่เหมือนเราชินไปแล้ว ก็ต้องแก้ค่ะ
ใครไม่ได้ร้องท่อนฮุกยกมือ ในท่อนที่ต้องร้องทุกคนใครไม่ได้ร้อง ตั้งแต่แรก สู้เขานะทุกคน มันจะถ่ายแล้วจริงๆ ถ้าเกิดมันไม่ได้ มันจะไม่ได้จริง ไปเรื่อยๆนะ มา ลองนะ ไม่พร้อมฝ่ายชีกอีกรอบ ตบมือก่อน หนึ่ง สอง สาม ไม่พร้อม ไม่พร้อม หนึ่ง สอง สาม ขอแก้ ILENE ความรู้สึกยาวเหมือนเมื่อวานหายไป จม แล้วก็ดูดูจริงจังในการทำหน้ามากไปนิดนึง เมื่อวานสบายกว่า เดี๋ยวทุกคนอ่ะจะเหมือนความธรรมชาติมันหายไปเพราะมันตั้งใจไงเข้าใจปะธรรมชาติธรรมชาติไปเลย เออ คือตอนเนี้ยครูไม่ห่วงเรื่อง detail ท่าเต้นใดๆ หรือต่อให้เขาจะพูดว่าหนูเต้นไม่พร้อมหรืออะไรไม่รู้ แต่ว่าอยากให้ความธรรมชาติมันมากกว่า ความธรรมชาติจะช่วยทุกอย่าง detail อ่ะหนูทำได้อยู่แล้ว แก้แก้ แก้ เกสมันกิน center เกสต้องห้ามกิน center นะ โอเค แล้วก็เมื่อกี้เกสเป็นมันรอบอื่นโอเค แต่รอบเมื่อกี้เหมือนหนูกิน center ไปอ่ะ มันเลยบังคนข้างหลัง โอเคพักก่อน จริงๆไม่อยากให้พักอยากให้อยู่แถวๆนี้เพราะว่าครูจะไปเรียกพี่เจ
เป็นไงบ้างเข้มเข้มข้นกันไหมครับสี่สิบแปดชั่วโมงสุดท้าย
เข้มข้นมากค่ะ
ดูเหงื่อสิคะ
เมื่อกี้ท่อนเบรกแดนเกิดการ
อืม
ขี่กันค่ะ
อืม
<laughs> ขี่กัน
คือแบบว่า
แบบว่าไม่ใช่มันชนกันอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยแบบปรับให้แบบห้าสิบห้าสิบจะได้ไม่ชนกัน
ใช่ แล้วก็ก่อนเบรกแดนหนูแบบออกไปไกลนิดนึง
ใช่
yeah
สู้ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงเจ้มจนมากค่ะ เพราะว่ามันใกล้ขึ้นมาทุกทีนะคะ การถ่าย เอ็ม วี ของเรา มันก็จะต้อง อัดแน่นๆหน่อย สู้ฮะทำได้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 
วันนี้ครูออยดุปะ
<laughs> ดูอยู่นะ แบบเขาก็จะมีโหมดจริงจังของเขาที่จะแบบ
อืมอืม
พุชเราให้แบบ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ใครอีกนะ
โอเค แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะมันเหมือนเป็น outer มันไม่ได้มาจากข้างในในการใช้ muscle จริงๆ แต่เรายังทำไม่ได้เป็น own move อะ ไม่เป็นของเราอะเรามีเวลาอีก เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เอาจริง ต้องทำอันนั้นให้ได้ ลองทำสิ่งที่มากที่สุดที่เราคิดว่าบางครั้งเราอาจจะเขินน่ะ แต่มันทำให้ภาพนั้น ที่คนอื่นมองไม่เห็นในขณะที่เราพยายามส่งแล้วอะเห็นมากขึ้นน่ะ แล้วเดี๋ยวหนูจะเริ่มรับมือกับมันได้ว่าประมาณเนี้ยคือสิ่งที่ควรทำโอเค เรียบร้อยเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นไหมสำหรับสี่สิบแปดชั่วโมงหน้าที่จะถึง หนูตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นซิงเกิลแรกของหนูค่ะ
พร้อมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าก็แบบพยายามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฝึกมานานค่ะ
ทุกคนอะเต็มที่มากๆ แล้วก็จริงจังกับการที่แบบมาทำตรงนี้มากๆค่ะ
พร้อมมากค่ะ
พร้อม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ต้องแบบแต่งหน้าอะไรให้ชุดจัดเต็มก่อนค่ะถึงจะมั่นใจเต็มร้อย
เย้
แย่ละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหม ใจฉันมันจะหาย My mind ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะระเบิด